เด็กชาย อ้องป้องคือใคร
ต้องแม่
ไม่มี น้องทอดไปโรงเรียนหรือยัง
ยังไม่
ชื่ออะไรชื่อไปโรงเรียน
ยังว่ากิน
ชื่ออะไร
ว่าที่กิน
ชื่อเด็กชายอะไร
ในการตวัดคุณ
เด็กชายทัศวัฒน์นามสกุล ว่า
หน้าคุณ
ที่อะไรอะไรพี่แทนนามสกุลชื่ออะไรนามสกุลอะไร
นั่นคือคนกินคน
เอาใหม่ชื่อเด็กชายอะไร
เด็กชายรตวัฒน์ที่ขบุญ
เที่ยงพดุง <laughs> อยู่โรงเรียนอะไร
โรงเรียนจิตรศิลป์
เพื่อนเยอะไหม
แล้ว
ครูชื่ออะไร
กูออกกูเอาไม่ขี่
ครูอ๋อม
กูเอาไม่ขี่กูขี่
ใจดีไหม
ไม่ใจ
สวยไหม
ไม่สวย
<laughs> เดี๋ยวครูก็ได้ยินนะ ครูน่ารักไหม
ไม่น่ารัก
อ้าว อาหารโรงเรียนดีไหม
ไม่ดี
อ้าว <laughs> เดี๋ยวเขาไล่ออกจากโรงเรียนนะ อร่อยไหมอาหารโรงเรียน
ไม่อร่อย
อ้าว กินอิ่มไหม
ไม่อิ่ม
ว้าย แล้วก็มีนมไหม
ไม่มี
นมอ้าวโรงเรียนที่ไหนไม่มีนม ได้กินนมไหม
ไม่ได้กิน
โอ้ยเขาจะไล่ออกจากโรงเรียนนะทอดไปพูดอันนี้เขา นมเขาให้วันละกี่กอง
น้องกนน้ากองกี่คน
เอาไปกินเอง
เอาไม่มีนมให้ แล้วมีรถอะไรมารับ
มารถกลับบ้านไหม
มีรถอะไรมารับไปโรงเรียน
รถกระบะ
<laughs> โรงเรียนกรุงเทพทำไมเอารถกระบะมารับเด็กไม่มี เขาเรียกรถอะไรรถรับนักเรียน
เป็นรถไทย รถไทย
นอนลงนอนเล่น
น้องเรียนหนังสือเก่งไหม
ไม่เก่ง
อ้าว
นอนเล่นเร็ว
อ่านหนังสือได้ไหม
ได้
อ่านว่า
ว่าหุ่นหักอัน
เอาก็ไก่สระอาอ่านว่า
วิไข่
<laughs> เวลาครูเรียกครูเรียกชื่อ
เรียกผู้ใคร
เด็กชาย
ตะวัดที่นุน
<laughs> อันชื่อเล่น ชื่อเล่น
ดูไอ้เรื่องเดียวไป
ชื่อเล่นเด็กชายอะไร
เด็กชายระเบิดที่คัน
ไม่ใช่ชื่อเล่นเด่น
ดู
น้องอะไร
ดูน้องพี่ทาย
น้องพี่ทอด
น้องพี่ทาย
พี่ทาย
น้องพี่ทายพี่ทา
น้องพิธาโอ้ยนั่นเขาว่าที่นายกไม่ใช่
พี่พิธา
ไม่ใช่น้องทอดอันนั้นเขาเป็นนายก
พิธา พี่พิธา
พิธาเป็นอะไร
พิธาเป็นนายทุน
โอ้ยโอ้ยลงทากินหลวม
ชื่อจริงๆชื่อ
งาน
รู้กินควัน
เด็กชาย
รถวัดกิน
อยู่ชั้นป
บ้านหนู
.1 อนุบาล
อนุบาลถู
อนุบาล1หรืออนุบาล0
อนุบาลหนึ่งเติมศูนย์
อนุบาล0ปีไหนจะเข้าอนุบาล1
ปีหนึ่งปีห้าปีหก
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
อายุ5 6
เอาอายุตะกี่ปี
5 ปี
ว้า3 ปี
5 ปี
อันใครเรียกเด็กชายอ่องป้อง
นั่นน่ะนั่น
บุคคลแม่ ทวน
<laughs> ชอบไหมชื่ออ่องป้อง
ไม่ชอบ
<laughs> ปู่ตั้งให้ชื่อเด็กชายอ่องป้องชอบไหม
ไม่ชอบ
ทำไม หรือจะเอาเด็กชายฟันหลอ
แต่เอาเด็กชายฟันหลอ
เอาเด็กชายฟันหลอ เด็กชายฟันหลอ
ตาไปไหน